สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยมีสแตมป์เก่าๆค่ะ เป็นสแตมป์ที่หายากมากแล้วนะคะ มาให้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นยายตุ๋ยขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่ายายตุ๋ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านสแตมป์นะคะ คือสแตมป์ยิ่งสแตมป์รุ่นเก่าๆนี่คือยายตุ๋ยไม่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ เอ่อเป็นแค่คนสะสมค่ะ เป็นคนที่อยากจะสะสมสแตมป์นะคะ ขอเอ่อให้ท่านผู้รู้กูรูทั้งหลายเอ่อช่วยชี้แนะด้วยนะคะว่าสแตมป์แต่ละดวงแต่ละดวงนี้เอ่อเป็นสแตมป์ยังไงมั่งนะคะ แต่ยายตุ๋ยจะขอพูดคร่าวๆเอ่อเผื่อเอ่อเป็น เอ่อแนวทางให้กับผู้ที่ เข้ามาชมนะคะ ก็คือสแตมป์สแตมป์ชุดนี้เป็นสแตมป์ดวงนี้นะคะ เรียกว่าดวงโสฬสนะคะ เป็นสแตมป์ดวงแรกของประเทศไทยเลยค่ะ หนึ่งโสฬสนะคะ แล้วก็ชุดนี้จะมีทั้งหมดอยู่ห้าดวง ดวงที่หกนี่คือเฟื่องนะคะ เป็นดวงที่หกนี่อาจจะ คือไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในแคตตาล็อก ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มของยายตุ๋ยนะคะ คือตามที่ยายตุ๋ยไป search ดูนะคะ เขาจะบอกว่าไอ้เฟื่อง สแตมป์ดวงที่เป็นเฟื่องน่ะคือจะออกมาล่าช้านะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้งานจริงนะคะ ก็คือมีโสฬสนะคะ แล้วก็มีเสี้ยว แล้วก็มีอัฐ แล้วก็มี ซีก แล้วก็มีสลึงนะคะ มีทั้งหมดห้าดวง รวมกับเฟื่องอีกดวงหนึ่งก็เป็นดวงที่หกนะคะ จะสังเกตดูนะคะว่า อัลบั้มของยายตุ๋ยนี่จะเป็นอัลบั้มที่เก่ามาก คือเวลาเขาสะสมสแตมป์นะคะ เขาจะมี ให้เช็คตาม ตามแคตตาล็อกตามตามอัลบั้มนี้เลยค่ะ อย่างไอ้ตรงที่มันว่างเปล่านี่ก็คือยายตุ๋ยไม่มีนะคะ คือยายตุ๋ยต้องหามาเพิ่มค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็น รูป พระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะคะ รูปพระพักตร์ของรัชกาลที่ห้านะคะ ไอ้ส่วนที่ว่างๆนี้คือยายตุ๋ยไม่มีนะคะ ขาด ไอ้พวกนี้ขาดหายไปค่ะ ต้องต้องไปตามหานะคะ คงจะยากมากแล้ว เพราะว่าสแตมป์รุ่นนี้มันเก่ามากแล้วค่ะ เปลี่ยนราคานะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอารุ่นเอาสแตมป์โสฬสแตมป์ดวงแรก ให้ดูชัดๆค่ะ นี้นะคะสแตมป์ดวงแรกนะคะ อันนี้ก็ เป็นของ ของรัชกาลที่ห้านะคะ ที่ยายตุ๋ยเอามาให้ชมวันนี้เป็นสแตมป์ของรัชกาลที่ห้าค่ะ อันนี้ก็เป็น ชุด วัดแจ้งนะคะ ชุดนี้เป็นชุดวัดแจ้งค่ะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ยายตุ๋ยมีอยู่มีอยู่ดวงเดียวนะคะ รุ่นนี้ อันนี้ที่เห็นนี่คือ ยี่สิบบาทนะคะ แต่ของยายตุ๋ยจะมี สิบบาท มีดวงเดียวค่ะ ดวงนี้นะคะ ดูใกล้ๆค่ะ อันนี้จะเปลี่ยนจาก เอ่อ เขาเรียกทิโคมาเป็น มาเป็นบาทนะคะ สแตมป์รัชกาลที่ห้านะคะ อันนี้ก็เป็นสแตมป์รัชมังคลาภิเษก อันนี้ราคาหนึ่งบาทค่ะ ยายตุ๋ยจะมีอยู่ดวงเดียว ไอ้ที่อยู่ช่องๆที่ว่างๆนี่คือยายตุ๋ยต้องหามาใส่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดวัดแจ้งค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เอ่อ สแตมป์รอห้าชุดครุฑนะคะ จะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สองสตางค์ สามสตางค์ หกสตางค์ สิบสองสตางค์ สิบสี่สตางค์ ยี่สิบแปดสตางค์นะคะ อันนี้คือชุดครุฑนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ อันนี้ยายตุ๋ยก็มี มีอีก อันนี้ก็เป็น ชุดวัดแจ้งกับชุดครุฑนะคะ สแตมป์เก่ามากแล้วค่ะ สแตมป์หายากมากแล้วตอนนี้ ราคาแพงด้วยนะคะ ค่ะก็เอ่อคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังยายตุ๋ยจะเอาของรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดมาให้ชมกันนะคะ มีสแตมป์เก่าๆอีกเยอะค่ะสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ